สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับชลี่ค่ะ ในโครงการ Palm Spring Life คลองแหนะคะ ได้ข่าวมาว่ามีแค่ที่นี่ที่แรกเท่านั้นที่จะได้เห็นบ้านแบบนี้นะคะ นั่นก็คือบ้านศุภรดาค่ะ บ้านศุภรดานะคะ ราคาเริ่มต้นเขย่าใจสุดๆค่ะ สี่จุดสาม ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ด้วยพื้นที่ใช้สอยแบบเต็มแม็กเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ สอง คัน เราไปดูกันเลยค่ะ โซนแรกที่เราจะมาเยี่ยมกันนะคะ ก็จะเป็นโซนรับแขกค่ะ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าในโซนนี้นะคะ ก็จะมีการต่อเนื่องไปที่โซนรับประทานอาหารนะคะทำให้ดูแล้วเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ดูโล่งแล้วก็โปร่งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของวัสดุนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ความพิเศษก็คือเก็บเสียงได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งกรอบประตูแล้วก็หน้าต่างเนี่ยมาจากวินเซอร์ค่ะ สามารถที่จะเก็บเสียงได้อย่างดีทีเดียวทำให้คุณพักผ่อนอยู่ในบ้านแบบเงียบสงบสุขนะคะ จากโซนรับประทานอาหารนะคะ ก็จะสามารถชมสวนสวยๆได้เลยนะคะ รวมถึงถ้าหากว่าอยากจะได้พื้นที่ปาร์ตี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะต่อเติมออกไปได้อีกค่ะ ห้องครัวกันบ้างค่ะ ห้องครัวนี้นะคะเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่ากว้างขวางมาก สะดวกมากเลยนะคะสำหรับการทำอาหารนะคะ ความพิเศษของบ้านศุภรดาหลังนี้นะคะ นั่นก็คือพื้นที่บริเวณด้านล่างค่ะ ก็จะมีห้องนอนด้วย หนึ่ง ห้องนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับบ้านที่มีสมาชิกเป็นผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเดินขึ้นบันไดค่ะ สะดวกสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีอากาศที่โปร่งโล่งด้วย สามารถที่จะรับอากาศดีๆตอนเช้าได้นะคะ ชมสวนสวยๆได้ด้วยค่ะ สบายใจไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ถัดมาค่ะเพื่อความสะดวกนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งจากห้องนอนค่ะ รวมถึงแขกที่มาเยี่ยมบ้านเราด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีฝักบัวให้นะคะสำหรับการอาบน้ำที่สะดวกมากยิ่งขึ้นด้านล่างค่ะ บันไดนะคะเดินสบายมั่นคงเต็มฝ่าเท้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจะมีช่องแสงนะคะ ที่จะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยใช้พลังงานได้น้อยลงไปเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญสามารถที่จะเปิดรับลมธรรมชาติได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีค่ะทำให้บ้านแบบนี้นะคะ ประหยัดพลังงานได้มากๆเลยค่ะ รวมถึงนะคะในจุดนี้ค่ะ ก็ได้รับการออกแบบมาให้คุณสามารถตกแต่งเพิ่มเติมในรูปแบบที่คุณต้องการได้ด้วยนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะสำหรับ Master Bedroom ของบ้านศุภรดานะคะ ความพิเศษของเขาก็คือ จัดเต็มพื้นที่ความกว้างของหน้าบ้านเลยนะคะ อย่างห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็มีพื้นที่นะคะ ที่สามารถทำ walk-in closet ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ในส่วนพื้นที่ของ walk-in closet นะคะ กว้างขวางได้สะใจมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ นี่ก็ถือเป็นสวรรค์ของผู้หญิงเลยนะคะ ในการที่ได้ห้องแต่งตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ และในบริเวณของ walk-in closet นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอีก สอง ห้องกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะคะ ห้องนอนนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตกแต่งมาให้เห็นถึงไอเดียในการแต่งห้อง ถ้าหากว่าใครที่อยากจะแต่งห้องให้คุณลูกๆนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีความโปร่งโล่งนะคะ รวมถึงยังสามารถรับลมแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ดีด้วยค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็ยังคงว้าวเช่นกันค่ะ พื้นที่ห้องนี้นะคะ จริงๆคุณสามารถที่จะทำให้ไปเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะดัดแปลงไปเป็นห้องอื่นๆที่คุณต้องการก็ได้ อย่างแนวคิดในการออกแบบนะคะ ของบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ ก็จะทำมาเป็นห้องทำงานนะคะ รวมทั้งเป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวนะคะ และสำหรับการออกแบบบ้านนะคะ ยังคงคอนเซปต์บ้านประหยัดพลังงานค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ทั้งสองด้านเลยให้คุณได้รับแสงธรรมชาติ แล้วก็รับลมธรรมชาติได้ด้วยค่ะ ซึ่งสองห้องนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ห้องน้ำร่วมกันได้อีกหนึ่งห้องด้านบนด้วยนะคะ สวยขนาดนี้พื้นที่ใช้สอยเต็มฟังก์ชันแบบนี้ มีโปรพิเศษอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ว่ามีความพิเศษอะไรบ้าง และนี่คือความพิเศษของบ้านศุภรดานะคะ ซึ่งในส่วนของโครงการนี้ค่ะ เราจะมอบสิทธิพิเศษอื่นๆให้กับคุณเยอะมาก แต่ก่อนที่จะได้ไปฟังโปรโมชั่นกันนะคะ ขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าคุณจะได้รับพื้นที่ส่วนกลางที่ perfect มากๆค่ะ ทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ มีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆด้วย แล้วก็ยังจะได้สระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ รวมถึงคลับเฮาส์ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ จะมีรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มาพร้อมกับกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็ยังจะมีระบบประตูเข้าออกโดยใช้คีย์การ์ดด้วยค่ะ และโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เฉพาะโครงการ Palm Spring Life เท่านั้นนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าทันทีที่คุณย่างก้าวเข้ามานะคะ ตัดสินใจมาเป็นสมาชิกกับเรานะคะ รับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง สองแสน บาทด้วยกันนะคะ ยังไม่พอค่ะ เราก็จะจัดเต็มให้กับคุณนะคะ ในการติดแอร์ให้กับทุกๆห้องนอนสำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็ยังจะแถมการจัดสวนสวยๆให้กับคุณด้วย แถมไปอีกค่ะกับปูกระเบื้องโรงจอดรถให้กับคุณนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ บรรดา มุ้งลวดให้กับหน้าต่างทุกๆบานค่ะ และยังจะมีปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำให้กับคุณด้วยนะคะ คุ้มขนาดนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วล่ะค่ะ ถ้าสนใจนะคะ แวะมาเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ รับรองตัดสินใจไม่พลาดแน่นอนค่ะ มาเป็นสมาชิกกับพวกเรานะคะ รอนะจ๊ะ บ๊ายบาย